เราก็พยายามปรับสภาพกับสนามเพราะว่าเราไม่เคยมาซ้อมที่สนามเลยก็พยายามปรับแสงปรับอะไรต่างๆเงี้ยค่ะก็ถือว่าถือว่าโอเคปรับปรับกันได้ดี
เกมวันพรุ่งนี้
ค่ะเกมวันพรุ่งนี้เราเจอโปแลนด์ในรอบครั้งที่สองของปีค่ะ ซึ่ง เขาก็ยังคงสภาพเขาเรียกว่าผู้เล่นเดิมๆ แต่ก็ อาจจะแบบมีปรับเปลี่ยนตำแหน่งบ้างอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องแบบไปดูเอ่อไปดูวิดีโอเพื่อเรียนรู้เขาแล้วก็เรียนรู้ข้อข้อผิดพลาดของเราเองที่เจอเขามาในแมตช์ล่าสุดแล้วก็เอามาปรับปรุงใช้ในสนามในวันพรุ่งนี้ค่ะ
อืมการเล่นสองแมตช์ติดติดกันเพราะว่าโปแลนด์แล้วก็ต่อด้วยแบบแมตช์ต่อมาเลย
ค่ะ
ยังไงบ้างครับ
มันมันก็ถือว่ายังยังโอเคนะเพราะว่ามันยังมีเอ้ยช่วงช่วงได้พักบ้างอะไรเงี้ยพอเราแข่งกับตุรกีเสร็จแล้วก็มาต่อ มาต่อที่นี่ก็ถือว่ายังมีช่วงเวลาแบบ recovery ร่างกายได้ดี
ค่ะ แต่มันก็จะไปหนักเอาอีกเนี่ยค่ะโปแลนด์โครเอเชียแล้วก็เกาหลี
อ่าใช่
ใต้
เนี่ยแหละค่ะ
ติดกัน
ไอ้สามแมตช์
มันมันติด
เนี่ยแหละค่ะค่อนข้างที่จะหนักพอสมควรเลยค่ะแล้วก็อย่างอย่างเราเจอโปแลนด์ก่อนก็คือหนักหนักแน่ๆก็คือแบบ เราก็ต้องพยายาม
ยังดีอยู่สภาพร่างกายยังเปี้ยอยู่
<laughs> แล้วก็ต้องคีปร่างกายเราให้ได้มากที่สุดค่ะ
วางแผนเรื่องการพักผ่อนยังไงบ้างเพราะมันติดกันละ
การกินก่อนเลยค่ะอันดับแรกเราเราต้องกินให้ถึงแล้วก็เรากินแบบพวกโปรตีนอะไรอย่างเงี้ยเสริมเข้าไปอะไรที่มันเสริมได้ก็คือเสริมไปเลยค่ะแล้วก็พวกการนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พยายาม
ใช่
recovery ร่างกายตัวเองให้เร็วให้เร็วที่สุด
ค่ะ
อืม
ก็เหมือนกันค่ะยังดีค่ะที่เราอยู่นี่เราแบบเอ่อได้รับอนุเคราะห์จากสถานทูตจากพี่ๆคนไทยมีอาหารไทยมาให้เราอย่างเงี้ยค่ะซึ่งหนูว่าพอเราได้ทานอาหารไทยอ่ะอย่างน้อยมันได้เติมพลังแบบได้กินข้าวอ่ะคือเราคนไทยอ่ะเราก็ต้องติดกินข้าวอยู่แล้วใช่ไหม
ได้อาหารไทยใช่อาหารทูต อ่า ใช่
แล้วเราได้กินข้าวมันก็แบบโอเคเราก็ยังมีแรงอ่ะต่อต่อต่อได้อย่างเงี้ยก็ต้องไหวไหวอะค่ะไหว